สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะมาเจอร้านเอพาเพลินบาร์บีคิวแต่ขอบอกว่านาชิมของน้องเขาแล้วอร่อยจริงๆค่ะ แต่นาชอบหมูมากกว่าหมูน้องเขาหมักนุ่ม ไม่รู้น้องเขาใช้สูตรอะไรแต่ว่าโอเคมากเลยค่ะบาร์บีคิวสำหรับบาร์บีคิว15 บาท แต่น้องเขาก็จะมาแค่วันพฤหัสวันเดียวค่ะ ที่ตลาดหลังกระทรวงของน้องเขาก็จะมี เบคอนนะคะ เดี๋ยวให้ชมก่อนเนาะมีเบคอนพันไส้กรอกนะคะ อันนี้จะ 20 บาทค่ะ อันนี้หมู บาร์บีคิวค่ะ น่าทานมากเลย อันนี้นี่แหละของที่นาชอบ อันนี้ต่อมานะคะจะเป็น แฮมพันเห็ดค่ะ อันนี้ก็น่าทานมากเลย แต่รู้สึกว่าน้องจะทำหายไปอันนึงนะจำได้ แต่น้องคงไม่เอามาแล้วแหละไอตัวนั้นน่ะ อันนี้ก็จะเป็นแฮมพันไส้กรอกค่ะ หายไปอันนึงนะรู้แล้วแฮมก้อนสี่เหลี่ยมค่ะ ที่มันจะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมคล้ายๆสเต็กอะค่ะ เนี่ยค่ะ น่าทานไหมคะ นี่น้องเขากำลังทำอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวนาแอบขอแอบไปเข้าไปหลังร้านได้ไหมอะนะคะ เดี๋ยว ทุกคนค่ะนามาเจอเจ้าของฝีมือสุดอร่อยๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าที่ร้านนี้ขายที่ไหนบ้างคะ
ไปหลายที่เลยพี่วันจันทร์ก็จะอยู่ตรงแถวแถวถนนเพชรบุรีอะค่ะวันอังคารก็ตรงตลาดนัดกลางพระรามเก้า
ค่ะ
วันพุธก็จะไปตรงเมืองไทยประกันชีวิตตรงแยกสุทธิสารนะคะพี่
อ๋อ ก็คือวันจันทร์ก็จะอยู่แถวเพชรบุรีตลาดนัดเพชรบุรีวันอังคาร
ใช่ นัดกลางพระรามเก้าค่ะ
นัดกลางพระราม 9นะคะ แล้วก็วัน
วันพุธจะอยู่สี่แยกสุทธิสารเมืองไทยค่ะเมืองไทย
โอ้โห วันพุธสี่แยกสุทธิสารเมืองไทยเลยนะคะ
ใช่ค่ะวันพฤหัสก็จะเป็น
ที่นี่ค่ะ
นัด
ตลาดกระทรวงคลังคือพูดง่ายๆว่าน้องเขาไปตามนัดค่ะ
กระทรวงการคลังค่ะ
ถ้าฝนตกไม่ไปตามนัด ทุกคนค่ะดูน้องเขาย่างสิค่ะน่าทานมากเลยอ่ะ อร่อยมากเลยอันนี้หมูทุกอย่างบาร์บีคิวอะไรพวกนี้เราหมักเองทำเองทุกอย่างเลยนะคะ
ทำเองรู้ขั้นตอนค่ะพี่หั่นก็หั่นเองค่ะ
โอ้โห ใช่ แต่พี่ชอบหมูมากเลยนะคะ ว่าหมักนุ่มมากพี่จะเป็นคนที่ว่าซื้อตอนเช้าไหว้พระเสร็จแล้วพี่ถึงจะทานตอนเย็นแล้วพี่อุ่นเวฟอะ
ค่ะ
ยังเหมือนเดิมสูตรเหมือนเดิมอะ
ใช่ค่ะ
แล้วน้ำซอสนี่ทำเองด้วยไหมคะหรือว่าใช้
น้ำซอสทำเองด้วยค่ะ
โอ้ทำเองไม่ใช่สูตรสำเร็จใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะพี่
โอ้ดูสิคะน้องเขาทาน เนี่ยค่ะทุกคนดูหน้าน้องเขาน่ารักน่ารักแม่ <laughs> แต่ผู้ช่วยไม่ยอมมาสักทีเลยต้อง
ช่วยไปซื้อกาแฟ
<laughs> ผู้ช่วยไปซื้อกาแฟไม่ยอมมาอีกคนก็สวยนะคะขอบอก
เดี๋ยวมีน้อยใจเดี๋ยวมีน้อยใจ
<laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะทุกคนเดี๋ยวนะทำ EP 2ให้ไปดูแม่ค้าคนสวย แต่วันนี้เหมือนเดิมสูตรเดิมนะต้องวิ่งขาซาบเหมือนเดิมเลยต้องขอน้องเขาถ่ายก่อนแต่จริงๆนะผ่านไปผ่านมาหลายรอบแล้วนะไม่มีโอกาสวันนี้น้องเขามีโอกาสนี่ค่ะน้องก็ทำเองนี่ค่ะดูขออนุญาตนะคะขอดูวัตถุดิบน้องนี่ค่ะสับปะรดก็คือสับปะรดนะคะสับปะรดนี่แล้วแต่พันธุ์ตามฤดูกาลเลยใช่ไหมคะ หรือว่าจะใช้เฉพาะยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียว
ก็ปกติค่ะพี่ใช่
แล้วแต่ อ๋อแล้วแต่ว่าจะมีศรีราชามาให้ภูเก็ตมาให้อะไรอย่างงี้ป่ะ
ส่วนมากจะเป็นภูเก็ตหรือศรีราชาแต่หนูจำไม่ได้ต้องถามน้องอีกคนนึงเพราะเขา
อันนี้พี่ว่าน่าจะเป็นศรีราชาไหมอะพี่ไม่แน่ใจนะจะหวานกรอบหน่อย
น่าจะแต่ไม่ใช่ห้วยมุ่นแน่นอนค่ะ
ใช่ ใช่โอ้ยห้วยมุ่นทุกคนรู้จักสับปะรดห้วยมุ่นไหมอุตรดิตถ์นาขอบอกว่านากินตั้งแต่กิโลละ2 บาท
ช่วงนี้สับปะรดแพงมาก
เขาบอกว่าตอนนี้ห้วยมุ่นไม่2 บาทแล้ว <laughs> แต่ห้วยมุ่นอร่อยจริงค่ะหวานฉ่ำปอกเหมือนกับแตงโมเลยปอกง่ายแต่น้องเขาบอกว่าสู้ราคาไม่ไหวกินศรีราชานี่ค่ะอันนี้น่าจะเป็นศรีราชาหวานกรอบอร่อยเข้ากับหมูของน้องเขาพอดีค่ะอันนี้ค่ะนี่ค่ะสองย่างน่าทานไหมคะนี่ขอซูมใกล้ๆเลยโอ้โหทุกคนน่าทานมากเลยอ่ะ สวยอ่ะยังไง ผ่านไปตามตลาดที่น้องที่มองเขาบอกแวะน้อง ชิมแวะอุดหนุนน้องเขาได้ค่ะดูหน้าไอ้ตลาดนั้นที่ขายเฉพาะช่วงเช้าใช่ไหม
ใช่ค่ะของเขาเฉพาะช่วงเช้า
ช่วงเช้าเหมือนกับตลาดของกระทรวงหลังกระทรวงการคลังใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ได้เลยค่ะทุกคนคะ ทุกคนค่ะนะขอใช้สูตรเดิมแต่ตอนนี้วิ่งขาสับจริงๆเดี๋ยวต้องแว้นมอเตอร์ไซค์เข้าที่ทำงานแล้วหมดเวลาแล้วยังไงอย่าลืมแวะอุดหนุนร้านน้องเอพาเพลินบาร์บีคิวนะคะตามตลาดที่น้องบอกน้องน่ารักใจดีค่ะราคาประหยัดประหยัดแหมน้องมีลูกค้ามาแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะจะพูวางได้เลย
ยังไงก่อนอื่นนะก็ต้องกล่าวข่าวคำว่าสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะไปกับ แม่ค้าสวยแม่ค้าหล่อน่ารักน่ารักนะคะสวัสดีค่ะ